สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งโอ้โหวันนี้เดี๋ยวเราหาอะไรมาให้ดูคั่นเวลาเพลินๆไปก่อนนะครับเพราะว่าของใหม่ที่จะมาลงเนี่ยมันจะเป็นโคลัมเบียหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมกว่าจะมานี่อีกนานเลยนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากสิ่งนี้ก่อนเลยแล้วกันครับล่าสุดเนี่ยนะผมได้สั่งกระบองดิ้ว Eagle Barton มา <laughs> ให้กับคุณแม็กนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกะว่าจะไม่รับเข้ามาแล้วเพราะว่าราคามันแพงขึ้นนะครับคุณผู้ชมนะต้นทุนคือแบบแพงมากนะต้นทุนมาคือสองร้อยหกสิบอ่ะคุณผู้ชมนะฮะ แล้วผมขายเมื่อก่อนขายอยู่สองร้อยห้าสิบอ่ะใช่ไหมเออแล้วมันไม่ได้นะ <laughs> ผมก็แต่ว่าเออโอเคคุณแม็กเป็นลูกค้าแต่ดั้งแต่เดิมก็เลยเอาบริการให้นะครับผมนะก็เบ็ดเสร็จแล้วเอ่อทั้งค่าของคิดไปสองร้อยห้าสิบนะแล้วก็ค่าส่งไปห้าสิบบาทเท่ากับว่าสามร้อยโอเคก็ไม่เป็นไรถือว่าลูกค้ากันมานานแล้วนะก็เลยบริการให้ ผมจะเลือกแค่สองอันนี้นะอันนี้คือใครใครจะรีบเอาก็เอาเลยนะครับเพราะว่าผมจะไม่รับมาแล้วนะเพราะว่ารับมาแล้วขายสองร้อยห้าสิบผมขาดทุนนะแต่ถ้าเกิดว่ารับมาขายสามร้อยเออนะอีกเรื่องหนึ่งถ้าใครจะเอาก็ได้ในภายภาคหน้านะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะให้ราคาขาดทุนอีกสองชิ้นนะครับคุณผู้ชมฮะอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง คืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นกระบองดิ้วนะเป็นยี่สิบหกนิ้ว Eagle Barton เขาเรียกว่ารูปแบบนี้เนี่ยเป็นรูปแบบที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับคุณผู้ชมผมเคยไปเจองานที่แบบว่าห่วยแตกนะฮะสั่งมาให้คุณแม็กนี่แหละนะฮะผมสั่งราคาที่มันแบบถูกกว่าเดิมไงครับบอกให้ลองเอา dealer มาดูที่ว่าเป็นยังไงบ้างไอตัวใหม่ที่มันถูกกว่าเดิมมันปรากฏว่ามันกองแก่งมากๆมันเบาจนแบบไม่สามารถที่จะเอาไปป้องกันตัวได้จริงนะผมก็เลยบอกว่าโอเคครับคุณแม็กครับต้องขอโทษเลยนะอันนี้ผมขายให้ใครไม่ได้จริงผมก็เลยไม่ได้เอามาอันนู้นนะนะนะผมก็เลยแบบตีกลับไปตีกลับไปคืนเงินเขาไปนะเอ้ยไม่ใช่เอาเงินคืนมาแล้วคืนของเขาไปคราวที่แล้วนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยราคามันเพิ่มขึ้นแต่ผมก็ยังให้นะวันนี้ยังให้อยู่สองร้อยห้าสิบใครจะเอาเวอร์ชันขาดทุนไปก็เอาเอาได้เลยครับซอง เป็นซองอ่าเขาเรียกว่าเป็นซองผ้าไนลอนแบบบางนะนะไม่ได้ไม่ได้ดูหวือหวาอะไรมากมายนะฮะเอ๊ะทำไมมันมืดเดี๋ยวผมลองขยับไฟก่อนนะโอเคคุณผู้ชมน่าจะดีขึ้น นะอ่ะแบบนี้นะฮะ คือมันไม่ได้ดูดีมากมายแต่ว่าที่ดีเลยคืออันนี้ น้ำหนักดีฮะใช้งานได้ ใช้งานได้ดีด้วยบริเวณด้านด้านบนเนี่ยนะมันจะเป็นแบบสีคล้ายๆกับควันลมดำแบบจะดำก็ไม่ดำมากนะนะมันดำประมาณนึงนะแต่ว่า ตัวนี้เนี่ยด้ามจับมันเป็นยาง เอ บี เอส โอ้โหบอกเลยว่าสมัยก่อนที่ผมเอามาปล่อยจำหน่ายใหม่ๆเนี่ยนะครับคนที่เป็นบริการดที่อยู่ตาม ผับตามอะไรเงี้ยเขาก็มาอุดหนุนกันไปนะเจ้าของร้านนะอุดหนุนไปเพื่อที่จะมาใช้ในงานป้องกันนะครับคุณผู้ชมแล้วมันใช้ได้ดีนะเป็นกระบองสามท่อนเนี่ยผมถ้าจะใช้งานสะบัดแรงๆออกไปนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมสะบัดให้นะ อ่ะโอเคฮะ พอสะบัดแล้วจะเป็นรูปแบบนี้ นี่ นะท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองแล้วก็ท่อนที่สามนะครับเป็นด้ามจับโอ้โหแล้วแบบกระชับนะตีที่แตกนะคุณผู้ชมนะอันนี้แตกนะแล้วเวลาจัดเก็บเนี่ยเราถ้าเกิดว่าคุณไปเอามือดันพยายามดันเงี้ยมันดันไม่ออกต้องกระแทกกับพื้นนะครับคุณผู้ชมฮะกระแทกกับพื้นปึ้งแรงๆนิดนึงนะแต่ว่าไม่ได้นะแต่ผมต้องกระแทกกับพื้นข้างล่างอ่าโอเคนะครับ ก็พอเก็บแล้วปั๊บเนี่ยมันจะเหลือไม่ยาวมากนะครับจะเหลือแค่นี้พอพับแล้ว นี่นะ เก้านิ้วครึ่งแต่ถ้าเกิดว่าสะบัดออกมามันยี่สิบหกนิ้วนะฮะก็อ่ะใครจะเอาก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่รวมส่งนะค่าส่งจะอยู่ที่ห้าสิบบาทก็สามร้อยนะเอาราคาเดียวคุณแบ็คไปเลยกันนะครับ นะใครเก็บปลายทางเนี่ยผมเข้าเนื้ออีก <laughs> ก็ต้องถ้าใจดีก็เอาอย่างอื่นไปด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้เบาๆ ค่าเจ็บปวดของผมนะ <laughs> อ่ะประมาณนี้เออแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นอันนี้ให้ดูก่อนคุณผู้ชมผมยังเหลืออยู่ประมาณหนึ่งนะอันนี้นะใครจะเอาหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีไป มีดเขียงหมูเป็นงานของชุมชนนะครับผมปกติแล้วเล่มนี้เนี่ย เขาขายกันสามร้อยนะคุณผู้ชมครับแต่อย่างที่บอกไปผมเห็นงานแล้วอะไรแล้วเนี่ยคือผมช่วยได้แค่นี้จริงๆนะไปช่วยชุมชนมาแต่ชุมชนไม่ช่วยผมเลย <laughs> งานมันบางไปนะฮะก็อ่ะเอาแบบขาดทุนไปนะร้อยเดียวรวมส่งให้ด้วยทุกอย่างนะร้อยเดียวส่งฟรีใครจะเอาก็ติดต่อได้นะครับเพราะตอนนี้มันเหลือไม่มากแล้วเหลือประมาณสักสี่ห้าเล่มนะครับเนี่ยนะใครจะรับติดต่อได้เลยนะครับผมด้ามมันจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะ เนี่ยนะเก็บงานก็แบบเนี้ยนะคุณผู้ชมนะแต่เอาไปใช้งานได้จริงนะถ้าคุณไปใช้แบบสมบุกสมบันเนี่ยไม่มีปัญหาใช้ไปเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเอาสวยงามเนี่ยไม่ได้นะฮะไม่ได้นะอ่ะหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีเหลือห้าเล่มสุดท้าย นะอ่ะ โอเค มาเริ่มกันแบบเป็นจิตจลักษณะนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะ วันนี้เนี่ยผมมีมีดตัดขั้วทุเรียนอยู่สองอันนะ เขาเรียกว่าใช้งานแบบตัดขั้วทุเรียนได้แล้วก็ใช้ใช้ในงานของการตัดขั้วผลไม้ได้นะฮะอย่างดีเพราะว่าการจัดเก็บต่างๆเนี่ยมันสะดวกตรงที่มันมีกระดุมให้หนึ่งจุดนะแล้วก็ตอกได้หมดสีทองเหลืองสองจุดนะครับแล้วที่สำคัญก็คือดีไซน์นี้เนี่ยมันเป็นดีไซน์ที่ กระทัดรัดราคาไม่แพงอ่ะผมให้คุณสามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะเนี่ยนะ แล้วเวลาใช้งานก็คือถ้าคุณล็อกกระดุมตรงนี้ปั๊บเนี่ยสอดนิ้วเล็กน้อยดันขึ้นมาก็ใช้ได้เลยนะครับดึงออกมาปั๊บ นะซึ่งไอ้ระบบตรงนี้ดีนะระบบกระดุมเนี่ยมันล็อกไม่ให้มีดมันร่วงเวลาที่คุณพกพานะสอดเข็มขัดได้ด้วยนะครับผมตัดภาพมาที่ใบมีดของเจ้านี่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะลวดลายคล้ายๆกับดามัสกัสแล้วมันเป็นแค่ลายเฉยๆนะมันไม่ใช่ว่าดามัสกัสแท้นะคุณผู้ชมบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีคนมาเข้าใจผิดว่าเฮ้ยผมโฆษณาดามัสกัสปลอมเป็นดามัสกัสแท้ไม่ใช่นะนะแล้วบริเวณตรงการตอกหมุดเนี่ยมันจะมีการตอกหมุดทั้งหมดสามจุดนะฮะด้านบนจะเป็นหมุดแบบลักษณะเหมือนโมเสสก็คือจะเป็นหมุดพิเศษนิดนึงนะฮะ full tang เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมด้ามจับเป็นด้ามไม้สาทรด้วยนะ และที่สำคัญก็คือถ้าคุณใช้ในการทำอะไรสักอย่างกิจกรรมต่างๆเนี่ยสามารถที่จะจัดการใช้ได้อย่างคล่องตัวเพราะว่ามันทนทานมันแข็งแรงแล้วที่สำคัญก็คือขึ้นสนิมยากด้วยนะบริเวณตรงท้ายเนี่ยทำด้วยเชือกนะ เป็นเชือกหนัง พี ยู อัดนะครับเอาไว้ให้ดูมันก็จะลงตัวนะเวลาคุณจะไปแขวนกับอะไรคุณก็มัดตรงนี้แขวนได้เลยนะครับผม นะมีให้บริการสองชิ้นนี่นะมีให้บริการสองชิ้นถ้าใครจะรับก็ชิ้นละสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีฮะมีให้บริการสองชิ้นด้วยอ่ะไป จัดไป ไหนๆช่วงนี้ก็ อยากจะเอาของเก่ามารีเมคก็ต้องมี ส่งฟรีเป็นโปรโมชั่นให้หน่อย <laughs> เดี๋ยวไม่ออกนะ อ่าและรอบนี้ก็เหลือแค่คู่เดียวแล้วจ้าใครที่รอคอยรอยคออยู่นะคู่เดียวปะเนี่ยเดี๋ยวนะผมเปิดดูก่อนนะเปิดดูก่อน อันนี้จะเป็น ซอกกระดูกเล่มหนึ่ง นี่อะไรเนี่ย อ่ะ อ๋อสอดนิ้วได้สอดนิ้วน้ำตาลเหมือนกันมั้งเนี่ย อ๋อไม่ใช่คู่แฮะอ่ะผมขึ้นให้คุณดูแล้วกัน อันนี้แบบนี้ นี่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  มีนี่เหลือหนึ่งเล่มนะฮะ เป็นของบาฟุกุไนฟ์นะครับคุณผู้ชมด้ามจับเป็นด้ามไม้น้ำตาลแท้นะเอาแบบนี้แล้วกันเอาสามร้อยห้าสิบส่งฟรีไปแล้วกันนะเล่มนี้นะปกติมันสามร้อยห้าสิบไม่รวมส่งนะคราวที่แล้วผมจัดโปรโมชั่นใครซื้อแพ็คคู่ไปเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะแต่ว่าไอ้ด้ามดำหมดแล้วจะเหลือแต่ด้ามน้ำตาลนี่แหละนะครับส่วนใหญ่อะเวลาผมเอามาด้ามไม้ดำมักจะเป็นด้ามที่คนนิยมรับไปนะไม่เข้าใจเหมือนกัน นะว่าทำไมชอบแบบนั้นแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นงานงานดิบๆนิดนึงนะครับมีดก็ค่อนข้างสวยงามและเปิดคมแล้วด้วยนะคือถ้าคุณเอาเล่มนี้ไปช่วยงานงานบวชงานแต่งอะไรของเขาเนี่ยนะ <laughs> แล้วเอาไปช่วยในงานทำกับข้าวกับปลาคือมันเท่เลยนะ มันไม่มีใครมีเหมือนแน่นอนโดยทั่วๆไปแล้วเขาไม่ค่อยใช้กันลักษณะนี้แต่ว่านี่จะเป็นมีดของญี่ปุ่นเขาใช้ในการพวกทำปลาอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเซาะได้ง่ายไงเพราะว่าบริเวณตรงปลายก็เซาะได้อะไรเงี้ยนะครับแถมตัวสอดนิ้วอ่ะมันสามารถที่จะออกแรงได้นี่คือข้อดีของมันผมเปิดกล้องเป็นเลนส์วายนะครับคุณผู้ชมอาจจะดูว่าทรงมันแปลกๆอาจารย์มันเบี้ยวๆไปเนี่ยเปล่ากล้องเป็นเลนส์วายนะเปิดกว้างๆเข้าไว้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวพวกงานยาวๆด้วยนะครับนี่นะ บาฟุกุไนท์นะครับคุณผู้ชม เหมือนจะมีสองเล่มมั้งเนี่ยเมื่อกี้อีกเล่มนึงมั้งเนี่ยนะ สามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะเล่มนี้ อืม ปั๊บเดี๋ยวเราจัดการก่อน คือเรื่องของเรื่องเนี่ยงานมีดเชฟเดี๋ยวนี้เริ่มอิ่มตัวหลายคนเริ่มอิ่มตัวเพราะว่ามีกันแทบจะทุกคนแล้ว <laughs> คนที่ติดตามมานานนี่คือเขามีกันแล้วไงคุณผู้ชมเขาก็เลยจะอิ่มตัวนะอันนี้อีกอันนึงใช่ไหมเหมือนกันปะเนี่ย อ่ะเหมือนกันเลยนะครับผมสามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะเหลืออยู่สองเล่มสำหรับเจ้า ด้ามน้ำตาลนะฮะ อ่ามีเชฟสอดนิ้วทรงเดบะด้านน้ำตาลนะบอกผมว่าอาจารย์อยากได้เดบะด้านน้ำตาลอาจารย์ของบาฟุกุนะก็จัดไปครับสามร้อยห้าสิบส่งฟรีฮะ นี่ แล้วก็ตัวนี้คุณผู้ชมฮะ เซาะกระดูก ซองมันจะเป็นซองหนัง พี ยู อัดนะครับไม่ได้หนาอะไรมากมายนักแต่ว่ามันใช้งานได้ดีก็เลยอ่ะโอเคให้อภัยนะฮะ อ่ะปึ๊บดึงออกมา เซาะกระดูก ยังอยู่เอ้ยไม่ใช่เซาะกระดูกอย่างนั้น <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าไอ้ตัวเซาะกระดูกนั่นยังอยู่คุณผู้ชมอ่ะด้ามดำก็ยังอยู่นี่หว่าปะโธ่วันนี้มันทำไมอย่างนั้น <laughs> แต่แม่ทำไมเขียนว่าเซาะกระดูกล่ะ ถ้าเป็นเซาะกระดูกอีกตัวนึงจะเป็นทรงนึงนะครับคุณผู้ชมอ่ะยังเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมฮะใครจะรับตัวนี้ก็สามร้อยห้าสิบแล้วกันด้ามดำนะฮะส่งฟรี อ้าวใครเอาสองเล่มก็เจ็ดร้อยส่งฟรีนะฮะคุณผู้ชมโอ้โห เสียเซลล์เลยนะฮะเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยครับแต่ว่าด้ามสีดำไม่เฉย นะฮะ อ่ะจัดไป <laughs> เข้าใจผิดนะ นะมันเขียนแม่เขียนว่าซอกกระดูกก็นึกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับมันจะมีทรงที่ซอกกระดูกโดยเฉพาะเลยนะครับคุณผู้ชมตรงปลายอ่ะมันจะตัดเฉียงแล้วมันคมมากนั่นน่ะ นะเคยโดนกินมือไปรอบหนึ่งนะ อ่ะโอเคฮะ แล้วก็เออโคลัมเบียคุณผู้ชมฮะอันนี้เหลือเล่มเดียวของทางร้านหรือเล่มเดียวจริงๆ จี สามสิบสาม นะแล้วมันจะมาใหม่อีก สองสาม วันนะเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนสั่งโคลัมเบียมารอบนี้เกือบเกือบร้อยกว่าเล่มนะ นะแต่ว่าจำนวนรุ่นอ่ะมีไม่กี่รุ่นหรอกเพราะมันเหลือน้อยมากนะครับในในสต็อกของ dealer นะ จี สามสิบสาม ครับบริเวณด้ามจับจะเป็นด้ามดำตัดไม้น้ำตาลตอกได้หมดสองจุดเลยนะ แล้วไอ้ด้ามตัวนี้เนี่ยมันโดดเด่นของมันอยู่แล้วนะแทบไม่ต้องโฆษณาอะไรเยอะโคลัมเบียมันจะมีจุดเด่นคือที่ด้ามสันหนาสี่มิลลิเมตรครับใบมีดเปิดคมรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใบมีดจะเป็นงานสแตนเลส สี่สี่ศูนย์ ซี ซึ่งผมต้องลบความเข้าใจผิดของคุณผู้ชมหลายท่านก่อนนะครับว่าเอออาจารย์มันก็เป็นสแตนเลสแล้วมันจะคมเหรอคือสแตนเลสที่คุณเข้าใจที่แบบคนไม่ใช่เล่นมีดอ่ะเข้าใจกับคนที่เขาเล่นมีดอ่ะ มันจะอีกแบบนึงคนละความเข้าใจกันเพราะถ้าเป็นงานสแตนเลส สี่สี่ศูนย์ ซี เนี่ยมันจะมีความคมกว่าสแตนเลสทั่วไป นะฮะเพราะว่ามันมีการปรุงแต่งของมันมาเรียบร้อยแล้วความควบแน่นในต่างๆคือมันจะแน่นกว่านะฮะ ก็ จี สามสิบสาม เล่มนี้สองร้อยเก้าสิบบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับนะ อ่ะ เรื่อยๆครับขายไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับโคลัมเบีย เดี๋ยวมีคนเอาเองนะครับเพราะว่าเขารอวันที่คนที่ใช่มาเจอนะโคลัมเบียมันสวยอยู่แล้วกำไรน้อยนะครับโคลัมเบียกำไรน้อยแต่ เป็นของที่มาไวไปไวตลอดเสมอทุกครั้งนะครับผมก็เลยโอเคไม่มีปัญหานะเน้นจำนวนรอบที่เข้ามาแล้วกันนะ เปิดกันที่ มีดพับอย่าเพิ่งดีกว่าเอาแลมโบ้ก่อนดีกว่า แลมโบ้สามครับ First Blood Part ทรีนะ นี่ จะเป็นตำนานนะฮะที่สงครามเวียดนามนะครับนี่ อเมริกันนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปต่อเคยอ่านให้ฟังแล้วรอบหนึ่ง เนี่ยแลมโบ้สามตัวเนี้ยเนี่ยเป็นเล่มที่ อืมเขาเรียกว่าเป็นงานสำเนาแล้วพี่สุนทรเนี่ยเคยเคยส่งงานที่เขาทำเป็นงานไทยเหล็กแหนบมาให้ผมดูนะแล้วก็ผมก็โปรโมทวันนั้นนะซึ่งผมก็ให้เบอร์ลูกค้าไปแล้วไม่รู้ว่าติดต่อพี่สุนทรหรือยังนะฮะแต่ว่าเป็นงาน handmade ที่เขาทำหลังเขาเรียกว่าทำช่วง เขาเรียกว่าอะไร หลังเลิกงานเป็นงานอดิเรกนะพี่ก็ทำ นะก็ไม่รู้ว่ามีคนสั่งไปบ้างหรือยังนะแต่จริงๆแล้วมันก็มีคนถามมาเยอะมากเลยนะแต่พอผมให้เบอร์ไปติดต่อปั๊บเหมือนเขาไม่กล้าติดต่อ <laughs> นะอ่ะ โอเคอันนี้คือมันจะเป็น ซองหนัง พี ยู อัดที่ยังคงชมอยู่เสมอว่าแลมโบ้สามมันทำได้ดีจริงๆนะฮะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะตัวนี้ใครอยากได้สายโหดไปก็จัดไปเลยครับ แกะกระดุมออกมาแล้วก็ดึงมาคุณผู้ชมจะพบว่า มันเป็นราชางานเดินป่าจริงๆนะ นี่ ผมชอบนะ ผมยังเอาไปตั้งโชว์อยู่เลยฮะคุณผู้ชม ตั้งโชว์ก็สวยเดินป่าก็ได้นะครับและลุยงานหนักก็โอเคไม่มีปัญหานะครับครบเครื่องเลยให้มันเป็นราชางานเดินป่าด้ามจับมันจะเป็นด้ามไม้ นะและที่สำคัญก็คือในส่วนของโลโก้มันจะเขียนว่า Rambo นะ Part Three นะฮะนี่ความเยี่ยมยอดของเขา สวยนะเป็นงานสแตนเลส สี่ สี่ ศูนย์ ซี เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าหนาแน่น นะด้านบนก็จะมีสันกระดูกงูให้ด้วยนี่นี่นี่เป็นสันกระดูกงูไปให้ นะ แล้วมีร่องเลือดด้วยนะขนาดยาวเปิดคมแล้วด้วย ความยาวนะสิบเจ็ดนิ้วเลยนะฮะคุณผู้ชม โหดๆเลยนะตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบส่งฟรีครับมีให้บริการสามเล่มนะครับ สองสามเล่มประมาณนั้น ถามว่าทำไมเหลือแค่นี้อาจารย์ผมอาจจะติดพวกแลมบงแลมโบ้ไว้อะครั้งหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ หกเล่มนะก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะไม่รีบนะปล่อยไปช้านะแลมโบ้เออลืมบอกไปนะครับคุณผู้ชมอย่าเอากันปลายไปใส่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเวลาเสียบเข้าไปแล้วมันจะดึงออกยากนะครับมันจะเป็นเรื่องที่เสียหายเพราะฉะนั้นอย่าเอาไปใส่นะครับเพราะว่าบางคนใส่ไปแล้วดันเข้าไปเนี่ยตรงนี้ซองพังเลยนะครับเอาออกไม่ได้นะฮะอ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบส่งฟรีฮะ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ นะครับคุณผู้ชม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผม แลมโบ้สี่ใบเงิน อ่ะสักหน่อยแล้วกัน ถ้าเปิดแลมโบ้สามแล้วไม่เปิดแลมโบ้สี่นี่คือไม่ใช่สไตล์ของร้านเรานะ เพราะว่ามันอยู่ใน segment เดียวกัน เอาให้คุณเป็นตัวเลือกแล้วกันนะ แต่พูดถึงซองอะแลมโบ้สามกินขาดนะครับ ซองเขาดีกว่าแน่นหนากว่านะฮะส่วนแลมโบ้สี่ซองก็จะบางนิดนึงนะอันนี้คือเป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงนะสำหรับผมมองว่าต้องปรับปรุง มีใบรับประกันคุณภาพเหล็กไว้ให้นะฮะถึงแม้จะเป็นงานสำเนานะแต่ว่าคุณจะได้งานสำเนาที่คุณภาพเหล็กตรงตามกับใบ cer รับประกันนั่นเองนะครับ และนี่ก็คืองาน Rambo สี่นะ หนึ่งใน Rambo ที่เหมาะสมสำหรับการทำงานโดยเฉพาะ ไม่ค่อยมีใครเอามาโชว์ เพราะมันโก้ที่มันทำงานได้ดีนั่นเองนะฮะ นี่ Rambo สี่นะครับ มีลายเซ็นของ Sylvester Stallone แปะอยู่บนนี้ด้วย นะฮะเลขโค้ดหนึ่งหก หนึ่งห้าศูนย์นะฮะ slash สี่หมื่นแต่จริงๆเลขโค้ดก็จะมีหลายตัวนะคุณผู้ชม ไม่ใช่อันนี้อันเดียว มันมีอยู่สี่หมื่นเล่ม คุณมาดูคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเกิดว่าคุณมาดูแล้วมันมัน on air ไปนานแล้วคุณผู้ชมก็ มีดเนี่ยอาจจะมีลักษณะนี้ไหมคุณผู้ชมถามผมก่อนนะ ถามผมก่อนเพราะอันนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ โดยทั่วไปแล้วมันจะไม่มีโค้ดตัวเลขตรงนี้ แต่อันนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ มีสี่หมื่นเล่ม บอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิด เดี๋ยวจะมาโอ้โห ผมขายของไม่ตรงปกอะไรงั้นคือ ผมไม่อยากให้เป็นรูปแบบนั้น ผมจริงใจเสมอในการขายของนะครับ แล้วบริเวณด้ามจับจะเป็นยาง เอ บี เอส เป็นยาง เอ บี เอส นะ อันเนี้ย นี่นะฮะ นุ่มดี ส่วน Rambo ตัว สองร้อยห้าสิบอะคุณผู้ชม ถ้าจะใช้งานอะอย่าไปซื้อนะ มันบางเกิน มันไม่มีอะไรเลย มันเปลืองตังค์นะฮะ ใช้งานได้ยาก แต่คุณจะเก็บสวยๆก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ โอเคครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่งฟรีครับเล่มนี้ มีบริการเก็บเงินปลายทางฮะ กำไรน้อยๆแต่อยู่นานๆ อ่ะ ไปต่อแล้ว โอเค เดี๋ยวเราลุยมีดพับกันจนกว่าจะหมดตรงนั้นแล้วกันฮะ เราจะได้ พักผ่อนกันสำหรับวันนี้นะฮะ เปิดด้วยเจ้านี้ก่อนแล้วกัน หมาป่าโบราณครับ คราวที่แล้วเนี่ยนะผม ได้จัดส่งนะฮะตามไปให้ คุณพี่ท่านหนึ่งแล้วเขาสั่งไปเซ็ตนะแล้วผมก็ลืมใส่ไปให้ก็ใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับ ส่งไปตามที่หลังไปแล้ว ได้ไม่ได้ยังไงพี่บอกผมนะครับ <laughs> บอกผมนะ นะวันนี้คุณแม่เขาเขาลืมเขาลืมนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ไม่ว่าจะผิดพลาดอะไรก็ตามแต่ทุกท่านไม่ต้องกังวลสักนิดเดียวนะครับ มันจะเสียอย่างเดียวคือเสียเวลาในการรอแค่นั้นเอง แต่ว่าผมดูแลท่านเต็มที่ไม่มีการเก็บตังค์เพิ่ม ถ้ามันผิดพลาดจากผมท่านรอนิ่งๆตรงนั้น แล้วผมจะส่งของใหม่ไปให้ ถ้าของใหม่ไม่มีผมคืนเงิน และคุณไม่ต้องส่งของกลับคืนผมหาด้วย นะฮะของที่ได้ไปไม่ต้องมาคืนผมนะฮะคุณเอาไปเลย ผมดูแลคุณระดับนั้นนะฮะยกเว้นถ้าจากว่าเป็นพวกซามูไรหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเวลาที่คุณได้ไปปั๊บแล้วมันมันมีปัญหาหรือว่าอะไรตรงนี้ก็อาจจะต้องขอคืนเดี๋ยวผมจ่ายค่าจัดส่งให้เพราะว่าผมก็ต้องไปเคลมเหมือนกันเพราะว่ามูลค่ามันหลายพันนึงก็ก็จะแย่เกินนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะหมาป่าโบราณดียังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ นี่ ยังเหลืออยู่สองเล่มนะเนี่ยสำหรับหมาป่าโบราณเอ๊ะผมว่าตั้งแต่ผมย้ายมาห้องทำงานใหม่อะรู้สึกว่าไฟมันจะมืดๆนะเนี่ย เนี่ยนะ ผมเอ๊ะหรือว่าผนังมันขาวไปใช่ไหมเดี๋ยวคราวหลังจะต้องหาผ้าม่านมาติดนะคุณผู้ชมไม่งั้นไม่งั้นรีวิวแล้วมันดูไม่ชัดนะ หมาป่าโบราณหนึ่งในมีดพับที่ขายดิบขายดีไปเทน้ำเทท่าแต่ว่าวันนี้เทยังไงไม่รู้เหลือเหลืออยู่สองเล่มนะ <laughs> พูดไปเรื่อยจริงๆไม่ได้ขายดีขนาดนั้นคุณผู้ชมฮะมันก็ประมาณนึงนะครับเจ้านี่เนี่ยมันจะเป็นงานหมาป่านะที่มีการนูนขึ้นมาอย่างที่เคยบอกไปแล้วก็มันสวยตรงที่ใบมีดอ่ะมันทำลวดลายดามัสกัสด้วยนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ดามัสกัสแท้นะมันเป็นแค่ลวดลายเฉยๆส่วนหมาป่าโบราณที่ผมเรียกเนี่ยคือมันเป็นมีดใหม่นะคุณผู้ชมมีดเพิ่งผลิตนี่แหละแต่เขาทำสีทำ feeling แล้วก็กราฟิกขึ้นมาเนี่ยให้มันเป็นความโบราณ ผมก็เลยจะเรียกแบบนี้เสมอเพราะว่าร้านเราเปิดมาแบบนี้เราก็เรียกแบบนี้ความยาวตลอดทั้งชิ้นงานเนี่ยจะอยู่ประมาณสักเกือบเกือบเก้านิ้วด้ามจับอย่างเดียวประมาณสักสี่นิ้วครึ่งนะฮะคุณผู้ชมประมาณนี้ประมาณนี้มีระบบ flipper ให้ตัวล็อกเป็นแบบ liner lock นะฮะอ่ะก็ถ้าเกิดคุณจะรับแล้วก็สองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ค่าจัดส่งเป็นแบบเหมาจ่ายนะห้าสิบบาทคุณสั่งกี่ชิ้นก็ได้ต่อการส่งหนึ่งครั้งนะครับ ไม่มีปัญหานะฮะบริการได้ อ่ะว่ากันไป โอ้โหมีดจิ๋วสองแข็งยังอยู่อีกหรือนี่ เอาไปห้าร้อยบาทส่งฟรีคุณผู้ชมฮะเหลือเล่มเดียวแล้วเนี่ย ด้านบนจะเป็นแท่งแมกนีเซียมด้านล่างมันจะเป็น หินลับมีดตรงกลางจะเป็นเข็มทิศนะฮะแล้วตรงตรงด้านท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นมีดดึงมาเลยครับสองแข็งนะปั๊บนี่แบบนี้เลย ห้าร้อยนะฮะแพงจัดนะสันหนาๆแบบนี้นะไม่ต้องห่วงว่าความแข็งมันได้ไหมอาจารย์ได้เรื่องแน่นอนฮะแล้วถ้าเกิดปล่อยไม่ได้ก็มีโอกาสได้เป็นหนี้แน่นอนนะ <laughs> นี่ฮะคุณผู้ชมตรงนี้ผมทากาวนะครับแล้วกาวมันกัดมือนะคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะนะ นี่นะฮะ ถ้าคุณจะรับก็ห้าร้อยส่งฟรีครับมีให้บริการเหลือเล่มเดียวแล้วมั้งเนี่ย อ่ะไป นะ เขาเรียกว่าสู้ชีวิตนะแต่ชีวิตสู้กับ <laughs> มือโดนกาวกัดนะครับผมเป็นคนที่ จริงๆแล้วเป็นคนไม่ได้ร่ำรวยแต่แรกนะนะก็สมบุกสมบันนี่แหละแต่ว่าผิวพรรณร่างกายมันแพ้ง่ายนะฮะ อ่ะต่อมางานบราวนิ่ง โอ้โหยังอยู่อีกเลย <laughs> โอ้เปิดมาอ่อนใจ ขึ้นรอบที่สามอ่ะมา เป็นไงเนี่ยเอา อ่าคุณผู้ชมฮะ ต้องเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดี <laughs> อ่าไม่เป็นไรฮะถ้าชอบถูกใจก็ว่ามาถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรฮะ บริเวณด้านล่างเนี่ยที่ด้ามจับจะเป็นยางนะครับแล้วก็จะมีลวดลายตะข่ายถักเป็นสี่เหลี่ยมไว้ให้ด้วยนะครับตลอดทั้งชิ้นงานเลยสันท้ายร้อยเชือกได้ครับบริเวณด้านบนจะเป็นลักษณะเหมือนก้างปลานะจะเป็นลูกศรชี้ขึ้นด้านบนด้านหลังมีระบบ flipper ให้นะฮะเปิดออกมา อ่าไม่มี ไม่มีระบบ อ่า assist open เหรอเดี๋ยวเอาใหม่ดิ นะอ่าถ้าไม่มีให้คุณสะบัดข้อมือเล็กน้อยนะครับแบบนี้ฮะเท่ๆเลยฮะ มีตาโลโก้รูปเหยี่ยวไว้ให้นะ ดุดันไม่เกรงใจใครจะได้ระวังไว้รอบหน้าจะไม่รับมานะตรงกลางมีคลิปสีน้ำเงินให้ด้วยเป็นระบบ liner lock นะครับ ก็ถ้าไม่มีใครรับวันนี้ ก็ไม่เป็นไร <laughs> สองร้อยห้าสิบส่งฟรีครับสำหรับตาเหยี่ยวสองตัวเนี่ยนะคุณผู้ชมใครจะรับมีดพับเบลนิ่งลายเหยี่ยวก็จัดไปฮะ เหลือเล่มเดียวแล้ว นะสู้ๆอ่ะ บอกตัวเองไม่ใช่บอกใครเลย <laughs> สู้ๆอ่ะ โบรกเกอร์อะไรวะเนี่ย มันคือโบรกเกอร์อะไร ดูก่อนฮะ อ๋ออ้าวเหลืออยู่หนึ่ง หนึ่งเล่มโบรกเกอร์ลายไม้ฮะ คราวที่แล้วไปแล้วหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง ไม่รู้ว่าคนจะชอบไหมแต่ว่าอันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัว สวยดีออกนะ ผมว่าสวยดีออกอันเนี้ย ไม่ชอบกันเหรอแต่ไม่เป็นไรนะอยู่ที่คนชอบนะครับคุณผู้ชม นี่นะผมว่าสวยดีงานโบรกเกอร์ตัวนี้นะ อ่ะถ้าคุณจะรับก็สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีฮะ ช่วงนี้รีวิวแบบเยอะๆไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ของใหม่คุณผู้ชมคนดูยังเบื่อเลยฮะคนรีวิวเบื่อแน่นอน <laughs> ไม่ชอบพูดอะไรที่มันซ้ำเดิมนะตอนนี้ของใหม่ผมสั่งมาแล้วรอก่อนนะครับคุณผู้ชมกำลังเดินทางมานะอ๋อที่สำคัญคุณผู้ชมฮะมีดหมอตะกรุดสามดอกอะไรต่างๆเนี่ยนะผมเพิ่งหาได้มาอีกเล่มหนึ่งนะใครจะรับยังไงก็เดี๋ยวติดต่อหลังไมค์จองๆกันไว้ก่อนได้เดี๋ยวของมาถึงจะได้ส่งให้เลยนะครับคงจะไม่ได้ขึ้นนะถ้าเกิดทั้งหมดก่อนก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ นะ อ่ะอะไรวะเนี่ยเหลือสองเล่มเนี่ย โอ้โหตัวสี่ร้อยบาทส่งฟรีมาแล้วเหรอเนี่ยเอ้า หึ สี่ร้อยลูกว่ะ ใช่ไหมเนี่ยตัวใหญ่มากมันใหญ่คุณผู้ชมฮะ อืม อ่ะคุณผู้ชมฟังผมนะ ฟังผมนะ เอาไปสองร้อยห้าสิบ ไม่รวมส่งนะครับ สองร้อยห้าสิบไม่รวมส่งตัวเนี้ยไม่รู้ผมจำผิดไหมนะราคาแต่ตัวใหญ่มากนะครับ นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณแม่ผมขาย <laughs> เขาอาจจะขายสี่ร้อยส่งฟรีได้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ถ้าผมจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าวันนี้ผมเปิดให้เลยนะครับเอาสองร้อยห้าสิบไม่รวมส่งถ้าใครจะเอาเบลนิ่งตัวใหญ่ตัวนี้บอกแล้วกันนะฮะอ่ะ ถ้าผิดก็คือก็ได้แค่คลิปนี้คลิปเดียวนะขายอะแต่ถ้าคลิปหน้าจะได้ปรับให้มันถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่ามันถูกต้องก็โอเคครับเดี๋ยวยาวๆไปก็สองร้อยห้าสิบนะฮะอ่ะ ตัวนี้คือเป็นบราวนิ่งตัวใหญ่ครับประกับไม้ตัดสาย belt ได้ด้วยนะตรงท้ายอ่ะสามารถใช้ในการไขได้หรือทุบได้นี่นะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออีกฝั่งหนึ่งมีคลิปเหน็บนะอย่างอลังการเลยมันใหญ่อย่างวะเนี่ยเฮ้ยฉันคิดราคาผิดเปล่าวะเนี่ย นะเอาแต่ไม่เป็นไรสองร้อยห้าสิบไม่รวมส่งเลยครับเออถ้าเจ็บก็เจ็บแค่สองเล่มนี่แหละมันเหลือแค่นี้นะอ่ะใบมีดสีดำครับแล้วก็ ระบบเปิดเนี่ยมันจะมี flipper ให้ แล้วก็จะมีตัวล็อกเป็นแบบ liner lock กดลงได้นะนะมีตัวรับมือด้วยนะถาดด้านบน นะ แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับถ้าจะรับราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งฮะจัดไปครับ ปรับเขาให้เดี๋ยวรอชุดใหญ่มาก่อนจะได้รีวิวกันดีๆเต็มที่หน่อย วันนี้รู้สึกว่า feeling ในการรีวิวไม่ค่อยมี แต่ว่ามาทำเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ทำเลย เอฟ ซี จะเหงาๆจะดูอะไร <laughs> มาพูดคุยให้ได้เห็นหน้าเห็นตาก็ยังดีนะยามที่ผมเดือดร้อนยามที่ผมมีเรื่องให้ เอฟ ซี ต้องช่วยเหลือและท่านก็มาช่วยกันเต็มที่เพราะฉะนั้นยามนี้ท่านเหงาๆผมก็ต้องมาอยู่เป็นเพื่อนนะถึงแม้ของจะไม่ค่อยมีก็ตาม อะไรวะเนี่ย อืมคุณผู้ชม เอาอย่างนี้ไหม เนี่ยเนี่ยผมทำกล่องสุ่มให้แล้วกันอันเนี้ย จริงมันเหลืออยู่เยอะมากเลยนะ ปกติเนี่ยมันสองร้อยห้าสิบไม่รวมส่งใช่ไหมพอสั่งชิ้นเดียวเนี่ยมันอยู่ที่สามร้อยบาท ผมเอาแบบเอาแบบสนุกสนานไปเลยกันนะ มีดพับกล่องเล็กตัวนี้นะครับกล่องไม่จะอะไรก็ไม่ใช่ไซส์กลาง ผมจะสุ่มให้คุณใครจะเอาสุ่มนะอันนี้สุ่มนะสุ่มนะ คุณฟังผมนะผมขาดทุนให้ทุกออเดอร์เลยนะ เอาไปสองร้อยบาทส่งฟรี เนี่ยนะ กล่องเนี้ยสุ่มไปเลยนะครับสองร้อยบาทส่งฟรีใครอยากรู้ใจมาสองร้อยบาทนะฮะเดี๋ยวส่งฟรีให้เพราะปกติแล้วเนี่ยราคาเล่มนี้ผมขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับแบบไม่รวมส่งด้วยถ้ารวมส่งเล่มเดียวจะอยู่ที่สามร้อยบาทแต่วันนี้คุณเอามาสองร้อยบาทส่งฟรีอ่ะสุ่มให้อันนี้ อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็ เอ่ออะไรวะเนี่ย อ๋ออันนี้ Browning อ่า เอ็กซ์ สามสิบเอ็ด ครับคุณผู้ชมถ้าใครจะรับสองร้อยห้าสิบไม่รวมส่งนะ ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ สามสิบเอ็ด นะครับวันนี้ขึ้นให้เร็วๆนิดนึงนะครับเพราะว่า มันจะหมดแล้วอ่ะตัวนี้ไปนะครับ เดี๋ยวชุดใหญ่รายละเอียดดีๆเดี๋ยวผมมาจัดให้ทีหลังนะครับ ตะขอสับช้างก็มาแล้วนะครับผมแต่เป็นตัวเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะ มาอยู่สองชิ้นยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ยเพราะว่า มีท่านหนึ่งบอกว่าอยากได้เลย แล้วจะเอาหมดทีเดียวเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวคุยรายละเอียดอีกทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะอะไรยังไงติดต่อได้นะครับคุณผู้ชม นะแต่ยังไม่ได้คุยรายละเอียดกับเขาเลยเดี๋ยวเราคุยอีกทีนะแต่ว่า เห็นคุณแม่บอกว่ามีคนสนใจนะแต่ว่าผมมีตะขอสับช้างอีกอีกรุ่นหนึ่งนะราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าอันนั้นคือเก่าเลยนะเดี๋ยวเอามาให้ดูกันทีหลังนะ อ่า แล้วก็ตัวนี้ครับ สี่ร้อย บาทส่งฟรีครับมีดติดปลายปืน เอ เค สิบเจ็ด ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ตัวเล็กนะครับสามร้อยบาทส่งฟรีครับคุณผู้ชมครับโอเคฮะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราไม่มีของอะไรที่มันแบบดึงดูดใจผมก็เลยไม่ค่อยมีฟีลลิ่งในการทำแต่ว่าวันนี้ก็มาให้เห็นหน้าเห็นตาให้รู้ว่าผมยังอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับยังคงทำงานใช้หนี้เหมือนเดิม <laughs> โอเคครับผมสำหรับใครสนใจ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ นะครับร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ